กลับมาเข้มข่าวค่ำช่วงนี้ว่ากันเต็มๆนะครับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
ถึงแม้วันนี้พรรคเพื่อไทยจะมีการเลื่อนการแถลงการจัดตั้งรัฐบาลออกไป หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำสั่งเลื่อนการรับคำร้องหรือไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินเรื่องของการโหวตคุณพิธาซ้ำได้หรือไม่
อืม
แต่แน่นอนแล้วฮะก็มีการวิเคราะห์สูตรต่างๆมากมายเหลือเกินโดยเฉพาะดูว่าเพื่อไทยจะไปหยิบพรรคไหนมารวมบ้างจะได้เสียงเท่าไหร่
ค่ะ อืม ค่ะ
จะมีลุงไม่มีลุงจะมีแบบไหนแบบไหนกันบ้าง
แล้วก็ต้องมารอลุ้นอีกนะว่าทางพรรคก้าวไกลจะยกมือโหวตให้กับเพื่อไทยหรือเปล่า
ใช่คือต้องลุ้นทั้งถ้าเกิดว่าเสียงไม่พอแล้วต้องให้สวช่วยเนี่ย
ค่ะ
สวจะยกให้ถึง375ไหม
เออ
แล้วถ้าสวยกไม่ถึง ก้าวไกลจะช่วยยกให้ไหมล่ะ
ค่ะ
เพราะก้าวไกลเนี่ยก่อนหน้านี้มันมีข่าวไงว่าก้าวไกลเนี่ยอาจจะช่วยยกให้แม้ว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายค้านก็ตาม
แต่สวเขาระแวงไงคะ
ก็เมื่อวานนี้ ก้าวไกลเขาบอกเลยจริงๆเพื่อไทยบางคนถึงขั้นเอ่ยปากบอกว่าไม่อยากให้ก้าวไกลช่วยยกมือโหวตให้หรอกเพราะเดี๋ยวสวเขาระแวงคุณไปยกเดี๋ยวเขากลัวว่าคุณจะกลับมาทีหลัง
เออคือไม่ได้หมายความว่าพอได้นายกไปแล้วแล้วเกิดไปดึงก้าวไกลกลับมาร่วมรัฐบาลแบบนี้ยังไงอะ
มันเป็นอย่างนั้นไปแต่ปรากฏวันนี้ฮะเรียกว่าคุณเสรีพิศุทธ์เนี่ยตอบหลายเรื่องมาก
<chuckles> ค่ะ
และก็ตอบถึงประเด็นการจัดตั้งรัฐบาลด้วยพูดถึงประเด็นที่ว่าก้าวไกลควรจะยกมือโหวตให้เพื่อไทยไหม
เออ
คุณเสรีพิศุทธ์บอกเลยนะฮะว่าควรยกมือนะ
ควรยกให้นะ
ก้าวไกลควรยกมือให้เพื่อไทยเพราะอะไร อย่างน้อยคุณต้องทดแทนบุญคุณ
อ้อ
เมื่อครั้งที่เพื่อไทยก่อนหน้านี้เขายังยกมือโหวตคุณพิธาให้คุณเลย
อันนี้ก็ต้องทดแทนบุญคุณกลับด้วยการยกมือให้กับเพื่อไทยเขาเหมือนกัน
ทดแทนบุญคุณกันลองฟังท่านเสรีพิศุทธ์ดูฮะ
ค่ะ
ผมอยากฝากทางก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์เนี่ย ในฐานะน้องๆนุ่งๆเนี่ย คิดใหม่ นะคิดใหม่คิดยังไงคิดว่าครั้งที่แล้วเพื่อไทยเขาจัดก้าวไกลจัดเนี่ย เพื่อไทยเขาลงให้ไหม ลงไหม ครั้งที่แล้วก้าวไกลเป็นคนจัดเพื่อไทยเขาก็ลงให้ แล้วครั้งนี้ เพื่อไทยจัด คุณจะตอบแทนบุญคุณเขาไม่ได้เหรอ นะถึงแม้จะมาเป็นฝ่ายค้านก็150เสียงอะไรก็แล้วแต่ก็ลงให้เขาก็หมดเรื่องใช่ไหม นะ ลงให้เขาหมดเรื่องแล้วสิ่งที่ก้าวไกลจะลงให้เพื่อไทยทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมฝาก พรรคก้าวไกลไปด้วยนะถ้าลงให้เพื่อไทยทั้งหมดเนี่ยนะ มันก็ทำให้เพื่อไทยจัดรัฐบาลประเทศชาติเดินหน้าได้นะสิ่งที่ก้าวไกลจะได้ก็คือว่าโอ้ก้าวไกลนี่นะ แมนจริงๆนะ และเป็นฝ่ายค้านก็ยังลงให้
นี่ฮะ
ค่ะ
มุมมองของคุณเสรีพิศุทธ์นะฮะบอกว่าคุณจะโชว์แมนสิ
เออ
ก็ ในยามที่คุณเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยก็ยังยกมือโหวตให้กับคุณพิธาเลย
เออ
คราวนี้พอเพื่อไทยเขามาจัด คุณก็ ตอบแทนบุญคุณเขาเหมือนกัน
เพื่อไทย
โอ้ต้องตอบแทนบุญคุณเลยนะ
นะจะ
แม้ว่า
แหม่
อยากฝาก
คุณจะเป็นฝ่ายค้าน
ก้าวไกล
วันนี้พีคหลายพีคเลยนะ
พีคเลยฮะ
คุณเสรีพิศุทธ์เนี่ย
ปรากฏว่าพอมีการพูดแบบนี้ออกมามีการตอบโต้กลับจากคุณรังสิมันต์โรมทันทีนะฮะไม่อยู่เฉยนะฮะคุณรังสิมันต์โรมสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลออกมาบอกทันทีนะฮะบอกว่าบุญคุณเดียวที่ก้าวไกลได้รับมาคือบุญคุณของประชาชน14ล้านเสียงครับที่เลือกพรรคให้ชนะมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วย้ำว่าที่ผ่านมา มันไม่ใช่บุญคุณมหาศาลอะไรเลยฮะ
อ๋อ
เพราะพรรคก้าวไกลจริงๆแล้วถอยมาเยอะมาก
ค่ะ
เรายอมมาเยอะมาก ยอมทุกอย่างยอมเสียมาหลายอย่างและก็ยัง ยอมแล้วยอมต่อแล้วก็ยอมต่อไปฮะ
ค
ยังยอมต่อไปอีกนะฮะ
ุ้นๆนะ
แต่นี้บอกว่าถอยมาเยอะแล้ว
ค่ะ
คุณรังสิมันต์โรมบอกว่าการที่เพื่อไทยโหวตให้พรรคอันดับหนึ่งอย่างก้าวไกลก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ใช่บุญคุณมันเป็นการทำหน้าที่ต่างหากเนื่องจากทุกพรรคก็ยอมรับตั้งแต่การดีเบตแล้วว่าพรรคการเมืองที่ได้อันดับหนึ่งทุกฝ่ายก็จะโหวตให้
คือผมคิดว่าถ้าพูดกันเรื่องบุญคุณเนี่ยพวกผมมายืนอยู่ตรงนี้ประชาชน14ล้านคนน่าจะมีบุญคุณมากที่สุด แต่ว่าการทำหน้าที่สสเนี่ย มันคงไม่ใช่เป็นเรื่องของเรามีบุญคุณติดค้างกับพรรคการเมืองไหนพรรคการเมืองใด คือถ้าเกิดว่าจะนับกันบุญคุณเนี่ยไอ้ที่เรายอมกันทั้งหลายเนี่ยไม่บุญคุณมหาศาลเหรอฮะ คือโอ้ย พวกผมนี่ยอมเยอะมากนะ ยอมแล้วยอมต่อ แล้วก็จะยอมต่อไป ยอมแล้วยอมอีกยอมต่อใช่ไหม คือพวกผมยอมมาถ้าเกิดนับกันเป็นบุญคุณนี่ มูลค่าบุญคุณของพวกผมนี่มหาศาลมากเลยนะ ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องของบุญคุณมันเป็นเรื่องของการทำหน้าที่ แล้วทุกฝ่าย ที่ยอมรับกันว่าตั้งแต่ตอนดีเบตนะครับบอกว่าพรรคการเมืองไหนที่เป็นพรรคการเมืองที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนเป็นอันดับหนึ่งทุกฝ่ายก็จะโหวตให้ มันก็เป็นหลักการที่เราก็ยอมรับกันไม่ใช่เหรอฮะ มันคงไม่ใช่เป็นเรื่องของบุญคุณอะไรกัน
นี่ฮะคุณโรมยืนยันมันไม่ใช่เรื่องบุญคุณนะฮะแล้วที่บอกว่ายอมหลายอย่างเนี่ย ก็ยอมมาตั้งแต่เลือกประธานสภาไง
ตอนประธานสภาก้าวไกลก็ยอมถอยให้เป็นอาจารย์วันนอร์
ใช่คุณโรมบอกว่าเนี่ยถ้าวันนั้นเราไม่ยอมตั้งแต่การเลือกประธานสภาเนี่ย8พรรคร่วมเนี่ยอาจจะแตกตั้งแต่วันนั้นเลยนะแล้วเดินกันมาถึงวันนี้ได้ก็เห็นว่าการร่วมมือกันมันสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นเพราะเป็นความฝันของประชาชน ซึ่งคุณผู้ชมฮะถ้ากลับไปที่คุณเสรีพิศุทธ์เนี่ยมีการพูดบางช่วงถึงพรรคก้าวไกลเพิ่มด้วยอย่างเช่นการบอกว่าแต่แม้คุณจะเป็นฝ่ายค้านแล้วแต่ก็ยังถือเป็นน้องเล็ก คือบอกว่าตัวเองเนี่ยอายุมากกว่าใครก็เลยมองว่าก้าวไกลยังเป็นน้องเล็กส่วนตัวพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์จะร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยไหม
ค่ะ อ๋อ
ประเด็นนี้เจ้าตัวย้ำว่าพร้อมร่วมฮะแต่ว่ายังไม่ได้รับการทาบทามแล้วก็ไม่ติดใจ เรื่องถ้าเกิดว่าเพื่อไทยจะดึงพรรคพลังประชารัฐมาด้วยฮะ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรพลตำรวจเสรีพิศุทธ์บอกว่าเอ้า ก็บอกแล้วไงว่า ไม่ใช่พรรคของคนรัฐประหาร
ถ้าจำได้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เคยบอกว่าคนที่รัฐประหารน่ะคือพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่พลเอกประวิตร
ท่านเสรีพิศุทธ์ย้ำบอกว่าตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วไม่เอาประยุทธ์อย่างเดียวแล้วบิ๊กป้อมไม่เกี่ยวไงพลังประชารัฐไม่เกี่ยว
ค่ะ คนละคนกันเพราะว่าบิ๊กป้อมไม่ใช่คนรัฐประหาร
เขาไม่ได้ทำรัฐประหาร ก็แปลว่าไม่เอารวมไทยสร้างชาติพรรคเดียวใช่ไหมแต่ปรากฏล่าสุดไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมฮะตอนนี้ถ้าถามว่ารวมกับรวมไทยสร้างชาติด้วยได้ไหม
ค่ะ
ได้แล้วนะฮะ
อ้าวได้แล้วเหรอ
ได้แล้วก็ ลุงตู่วางมือแล้วไง
อ๋อก็ถือว่าอันนี้เป็นนามพรรคแล้วไม่เกี่ยวกับลุงตู่แล้ว
ใช่ ก็ท่านเสรีพิศุทธ์ไม่เอาแค่ลุงตู่คนเดียวลุงตู่วางมือแล้วก็รวมได้แล้ว
อ๋อ ไม่เกี่ยวกับรวมไทยสร้างชาติ
ใช่ลองฟังดูฮะ
ตอนนี้คุณประยุทธ์ก็ลาออกไปแล้ว ถูกไหมไม่มีลุงประยุทธ์แล้ว บอกไม่มีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเราก็ลุงมันไปแล้วอ่ะ ก็เหลือแต่พรรค พรรคก็ไม่ใช่คนปฏิวัติ แล้วทำไมจะต้องแข็งตัวจนกระทั่งร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ได้เรา นะถ้าให้ผมเป็นคนตัดสินใจ ไม่ว่าผมจะอยู่ก้าวไกลผมอยู่เพื่อไทยนะร่วมได้ เพราะไม่มีลุงจริงๆถูกไหม
นี่ฮะเพราะฉะนั้นรวบได้หมดแล้วตอนนี้
ค่ะ
ในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นถามต่อว่าอ้าวแล้วเรื่องการแก้มาตรา 112 ซึ่งก่อนหน้านี้มีคนไปขุดว่าคุณเศรษฐาเนี่ยเคยพูดเอาไว้ตอนหาเสียงว่าจะแก้จะเป็นอุปสรรคไหมในการโหวตคุณเศรษฐาคุณเสรีพิศุทธ์บอกว่าไม่เกี่ยวกัน เช่นเดียวกับที่เพื่อไทยเคยพูดเหมือนกันว่าไม่เอา พลังประชารัฐท่านเสรีพิศุทธ์
ค่ะ
เคยมีการประกาศบนเวทีใช่ไหม
อ่า
บอกว่าเราไม่รวมกับพลังประชารัฐเราไม่รวมกับรวมไทยสร้างชาติแล้วถ้าเขาจะผิดคำพูดเนี่ยมันจะได้เหรอ คุณเสรีพิศุทธ์บอกว่ามันไม่เหมือนกันมันคนละประเด็นก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งคนละส่วนกันครับ
อย่าไปมองว่าคุณเศรษฐาพูดว่า เคยพูด จะให้แก้มาตรา 112 แล้วไม่ใช่ประเด็น ส่วนเพื่อไทยจะพูดว่าไม่เอาพลังประชารัฐนู้นนี่นะ จะต้องเข้าใจว่า อันนี้มันไม่ใช่สัญญานะ สื่อมักจะยัดเข้าไปว่านี่เป็นสัญญาไม่ใช่หรอกนะ ยัง ไม่ถึงขั้นทำ MOU ตัวได้ซ้ำไป นะและการพูดบนเวทีใช่ไหมหาเสียงใช่ไหมคือมันเป็นการหาเสียงเท่านั้นเองนะครับเพื่อที่ให้พี่น้องประชาชน นะ ลงคะแนนให้แล้วถ้าพูดอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็บอกโอ้ยผิดคำพูดไปทั้งหมดไม่ต้องจัดหรอกรัฐบาลนี้นะ
อ๋อเวลานักการเมืองไปปราศัยหาเสียงแล้วพูดอะไรกับประชาชนนี่มันไม่ใช่สัญญานะ
เป็นไง มันก็แค่การหาเสียง
สัญญานี่มันต้องทำ MOU ถึงจะเรียกว่าสัญญา
ใช่นี่เขาไม่ได้ ลง MOU อะไรเลยอ้าวเพราะฉะนั้นได้หมดแล้วนะ
ไม่ติดแล้วพลังประชารัฐก็ได้
ได้หมดรวมไทยสร้างชาติได้หมดไม่มีลุงแล้ว
รวมไทยสร้างชาติไม่มีลุงก็ได้
ไม่มีลุงตู่แล้วจบ
เรื่อง112ก็ไม่ติดใจที่คุณเศรษฐาพูดก็ไม่ใช่ประเด็น
คนละเรื่องกัน
อ่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย